สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการเขียนสัญญาจะซื้อจะขายนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับมีคำถามถามเข้ามานะครับ สำหรับการเขียนสัญญาจะซื้อจะขายนั้นผมจะให้ มีอยู่5ข้อหลักๆนะครับก็คือถ้าเกิดมีมากกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วควรมี5ข้อนี้นะครับ เริ่มจาก ด้านหัวก่อนนะครับหัวนี่ก็หนังสือสัญญาจะซื้อจะขายถ้าที่ดินอย่างเดียวก็ใส่แค่ที่ดินนะครับถ้ามีสิ่งปลูกสร้างด้วยก็ให้ใส่พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือสัญญานั้น เขียนที่ไหนนะครับก็ใส่บ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอให้เรียบร้อยแล้ววันที่นะครับวันที่อะไรนะครับ สำหรับข้อที่1นะครับข้อที่1นะครับกรอบสีเขียวเนี่ยนะครับก็ จะเป็น ง่ายๆเลยนะครับผู้จะซื้อผู้จะขายก็แค่กรอกชื่อใส่ลงไปนะครับคนซื้อเป็นใครคนขายเป็นใครนะครับคนขายก็ตามหลังโฉนดเลยนะครับ สำหรับส่วนที่2นะครับก็เป็นรายละเอียดของข้อมูลของที่ดินนะครับตัวที่ดินตามหน้าโฉนดนะครับเลขโฉนดอะไรนะครับแล้วก็เลขที่ดินหน้าสำรวจตำบลอำเภอต่างๆก็ใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับถ้ามีสิ่งปลูกสร้าง ก็ใส่สิ่งปลูกสร้างจำนวนกี่หลังนะครับราคานะครับราคาเท่าไหร่ก็ใส่จำนวนเต็มตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวหนังสือให้เรียบร้อยนะครับราคาให้เรียบร้อยเลยนะครับ คราวนี้เสร็จแล้ว ต่อจากข้อ2นะครับข้อ3ก็คือเรื่องการจ่ายเงินนะครับ การจ่ายเงิน ก็แบ่งจ่ายนะครับเป็น2งวดงวดที่1ก็คือวันที่เรามัดจำนะครับ <coughs> สมมติที่ดิน1ล้านบาทนะครับ1ล้านบาทวันนี้เรามัดจำไป 100,000 เราก็ในวันทำสัญญาเรามัดจำไป 100,000 นะครับก็ใส่ตัวเลขและตัวหนังสือไปสำหรับส่วนที่เหลืออีก 900,000 บาทนะครับ ก็ในวันโอนก็ระบุไปเลยนะครับนับตั้งแต่วันทำสัญญาเนี่ยไปกี่เดือนสมมติ1เดือนนะฮะเราก็ใส่วันที่รับโอนนะครับโอนที่ไหนนะครับสำนักงานที่ดินที่ไหนก็ใส่ให้ชัดเจนนะครับง่ายๆเลยนะฮะ มัดจำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เหลืออีกเท่าไหร่จ่ายที่สำนักงานที่ดินในวันโอนนะฮะ สำหรับข้อต่อมานะครับข้อที่4ก็คือว่าข้อนี้เนี่ย ถ้าหากว่าผู้จะซื้อนะครับผิดสัญญานั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณมัดจำเป็น 100,000 แล้วคุณไม่มาโอนตามวันที่กำหนดแล้วไม่มาขยายเนี่ย คุณยินดียินยอมที่ให้ทางเจ้าของที่นั้นริบเงิน 100,000 นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเจ้าของที่หรือผู้จะขายเนี่ยไม่ยอมขาย ท่าน ก็ต้องเสียต้องคืนเงินนะครับแล้วก็เสียค่าปรับให้กับ ทางผู้ซื้อนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วปกติที่ทำกันก็จะปรับประมาณ2เท่านะครับ ก็สมมติมัดจำ 100,000 ก็อาจจะคืน 200,000 หรือ 300,000 นะครับก็ว่ากันไปแล้วแต่เงื่อนไขที่จะตกลงกันนะครับ สำหรับข้อสุดท้ายนะครับที่สำคัญเช่นกันก็คือค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับมันจะมีค่าโอนค่าภาษีต่างๆที่เกิดขึ้นที่สำนักงานที่ดินนะครับ ก็ในส่วนนี้เนี่ย ตกลงกันให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเนี่ยจะไปถึงสำนักงานที่ดินเนี่ยจะถกเถียงกันค่อนข้างเยอะซึ่งในส่วนของค่าโอนค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยที่ผ่านมาจากประสบการณ์เนี่ยมีข้อถกเถียงค่อนข้างมากเลยนะครับ เว้นแต่ว่า ก็คือท่านต้องตกลงให้เรียบร้อยว่าใครจ่ายเท่าไหร่ยังไงนะครับก็ลงไว้ในนี้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับอันสุดท้ายนะฮะ สัญญาฉบับนี้ทำเป็น2ฉบับถือไว้ผู้จะซื้อฉบับหนึ่งผู้จะขายฉบับหนึ่งนะครับแล้วก็เซ็นลงชื่อ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ5ข้อนี้ควรมีนะครับถ้าเกิดว่ามีมากกว่านี้อาจจะเป็นเงื่อนไขการขนย้ายต่างๆรายการเฟอร์นิเจอร์ต่างๆหรือมีเงื่อนไขอื่นๆที่มันเพิ่มเข้ามาคุณผู้ชมก็สามารถใส่ต่อจากตรงนี้ได้เลยนะครับ6 7 8 9 10ส่วนใหญ่แล้วผมทำก็จะประมาณ10 11 12ข้อเนี่ยนะฮะมันแล้วแต่แต่ละแปลงแล้วแต่ที่ที่แต่ละที่นะครับ ก็สำหรับท่านที่นะฮะมีข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์นะครับ ถามคำถามไว้ใต้คลิปได้นะฮะหรือติดต่อมาเดี๋ยวทางเราให้คำปรึกษาได้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ